ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะวันสงกรานต์เข้ามาแล้วค่ะวันสองวันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์แล้วค่ะปีใหม่ของไทยนะคะ ค่ะคุณแม่มีของสวยงามฝากเป็นผ้าสโรงนะคะ ค่ะเป็นผ้าสโรงค่ะราคาอยู่ที่ 1,250 บาทนะคะ ค่ะสวยค่ะรหัสหนึ่งค่ะมีอยู่10ผืนนะคะสนใจจะเอาไปเป็นของขวัญของฝากของไหว้ก็ ค่ะโทรทักโทรแจ้งคุณแม่นะคะ ค่ะรหัสหนึ่งค่ะเป็นลายค่ะสโรงค่ะไหมสองเส้นหมุนเกลียวใส่กันเขาเรียกว่าผ้าสโรงนะคะ ค่ะลายหางกระรอกค่ะสวยงามมากค่ะดูดีดูเด่นนะคะ จะไปเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมนะคะ ค่ะจะไปให้คุณปู่ค่ะช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยนะคะวันสงกรานต์นะคะ ค่ะลูกหลานไม่มีของขวัญของฝากก็มองหานะคะ ค่ะผ้าสโรงกับแม่บวรลักษณ์ค่ะผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะค่ะเขาเรียกว่าลายสโลงค่ะตัดไอสี่เหลี่ยมพื้นผ้าค่ะทำเป็นสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะมาเรียกว่าผ้าสโรงนะคะสีสวยสีฉ่ำมากค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะสวยฉ่ำนะคะ ค่ะรหัสหนึ่งค่ะ ค่ะรหัสนี้รหัสหนึ่งค่ะมี5ผืนนะคะทั้งหมดมี10ผืนนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะลายสโลงค่ะ 1,250 บาทเป็นราคาที่ถูกมากค่ะค่ะราคานี้ค่ะราคาถูกมากนะคะค่ะ 1,250 บาทนี้ค่ะถูกเหลือหลายค่ะถูกมากค่ะ ค่ะเป็นค่ะช่วงนี้ค่ะเราจะเอาไปเป็นของขวัญของไหว้ก็เหมาะสมนะคะ ค่ะ 1,250 บาทค่ะเรียกว่าลายสโลงค่ะผ้าสโลงนะคะค่ะ 1,250 บาทค่ะ อันนี้ลายที่สองนะคะมันจะมีลายหนึ่งและลายสองค่ะค่ะดูนะคะท่านชอบลายไหนค่ะท่านชอบผืนไหนอาจเป็นเส้นขีดขีดแบบตารางนะคะค่ะท่านชอบรหัสหนึ่งหรือรหัสสองคะ 1,250 บาทค่ะเป็นไหมสองเส้นหมุนเกลียวใส่กันนะคะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางสวยทนสวยนานค่ะผ้าสรงนะคะ ค่ะเอาไปเป็นของขวัญของฝากวันไหว้ก็เหมาะสมนะคะช่วงสงกรานต์เทศกาลนี้ค่ะ ค่ะเรียกว่าผ้าสรงค่ะ ไหมสองเส้นหมุนเกลียวใส่กันหนานิ่มแน่นค่ะหนามากค่ะ ค่ะสวยค่ะสวยนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,200 บาท250 บาทนะคะเป็นผ้าสรงนะคะ ค่ะท่านจะเอาเยอะมีนะคะผ้ามี10ผืนนะคะค่ะท่านไหนจะไปเป็นของขวัญของฝากค่ะ ค่ะผ้ามีเยอะค่ะเป็น10ผืนนะคะ ค่ะลายหนึ่งก็มี5ผืนลายสองก็มี5ผืนนะคะ ท่านจะรับทั้ง10ผืนก็บอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ ค่ะเอาไปเป็นของขวัญของฝากได้นะคะ ค่ะเขาเรียกว่าสโรงค่ะผ้าสโรงนะคะ ไหมสองเส้นหมุนเกลียวใส่กันเรียกว่าผ้าสโรงและผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ 1,250 บาทค่ะ ภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ